ลูกเห็บตกนะครับ เขตตลาดแคครับเนี่ยอำเภอพิมายนะครับคันนี้จะเข้าสู่เมืองพิมายดูลูกเห็บนะครับ ลูกเห็บ โอ้เหลือเชื่อเลยครับ ตั้งแต่ผมเกิดมายังไม่เคยเห็นนะครับ ดูกลางถนนนะฮะลูกเห็บทั้งนั้นนะ ตั้งแต่ผมเกิดมานะครับ ลูกเห็บครับ เอาเก็บเก็บเก็บเอาเก็บในมือเก็บในมือ ตั้งแต่เกิดมานะครับ โอ้โหผมไม่เคยเห็นครับ
เอามาพี่เดี๋ยว
โอ้โหสุดยอดครับ อภิ โอ้โห
งามนะของแท้นะ
นี่มือผมนะครับสารวัตรโอ๊ตสารวัตรเอาโอ้โห
โอ้โหเย็นเจี๊ยบครับ
เอาน้องใหม่ลงมาด้วย
เพียบ น้ำแข็งตกมาจากฟากฟ้าครับ
ป้างามจัง
เกิดมาตั้งไม่เคยเห็นนะครับ นี่แหละครับครั้งแรกในชีวิต ประเทศไทยครับ
สะอาดมันละ
เหตุนี้เกิดจากอำเภอพิมายนะครับ จากตลาดแคมาพิมายครับ ครั้งนี้ครั้งแรกครับ โอ้โหได้เต็มถนนเลยนะครับ โอ้โห มหาศาลครับ ในชีวิตครั้งแรกเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับ นี่คือลูกเห็บนะครับ ดูนะครับในกลางถนนครับ ดูครับ